วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับไบค์ในช็อปครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผม มาวันนี้คันแรกของไบค์ในช็อปครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับผมโครงแดง Limited Edition นะครับผมปี สองพันสิบหก สวยๆเลยนะครับผมมาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับผมอ่าจานวงจานเบรกยังเหลือนะครับผมเหลือเยอะเลยครับผมผ้าเบรกเต็มนะครับอ่าผ้าเบรกเต็มยางเหลือๆนะครับอ่าอันนี้ผมเมื่อกี้อ่าผมเอาไปถ่ายที่มันเป็นฝุ่นนะครับตรงนี้ <laughs> มันจะมีฝุ่นนิดติดนิดหน่อยนะครับผมอ่าแต่ยางเหลือๆนะครับผมยางเหลือๆยางใหม่เลยครับผมสวยอ่าจานวงจานเบรกด้านขวานะครับสวยผ้าเบรกเต็มนะครับผม แฟลง fairing อะไรก็สวยๆนะครับไฟหน้าสวยๆนี่สวยๆเดิมๆนะครับผมเดิมๆครับผมกระจกเดิมอยู่ครับอ่า fairing ด้านขวาสวยๆนะครับเครื่องสวยๆดูคอท่อใสๆนะครับผมรถปี สองพันสิบหก นี่คอท่อสวยๆนะครับอ่าผมจะถ่ายให้ดูครับซกไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมอ่าผมจะถ่ายให้ดูทุกที่นะครับอ่าดูเครื่องด้านขวานะครับสวยๆนะนี่ดูสวยๆนะครับผม นี่ อ่าไฟลง fairing สวยๆนะครับถังสวยๆนี่มีท่อแต่งมาด้วยนะครับผมนี่ท่อแต่งมาด้วยนะครับ อ่านี่ท่อแต่งที่เหลือเดิมๆหมดเลยครับผมมีท่อแต่งอย่างเดียวนะครับยางหลังก็เหลือๆนะครับผมจานมงจานเบรกใสเลยนะนะผ้าเบรกเต็มดู ยางหลังเหลือๆนะครับผมมีท้ายเดิมให้ด้วยนะครับผมเดิมๆครับผมมีแค่ท่อแต่งอย่างเดียวนะคันนี้นะรถปี สองพันสิบหก นะครับผม Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับผมโครงแดง Limited Edition อ่ามาเรามาฟังราคากันหน่อยนะครับผมคันนี้มีดาวนะครับคันนี้มีดาวนะครับรถปี สองพันสิบหก คันนี้ดาวแค่ เก้าพัน บาทนะครับคันนี้ดาวแค่ เก้าพัน บาทอ่าสวยๆเลยครับผมดาว เก้าพัน จะผ่อน สี่ ปีก็ได้ครับผม สี่ ปีก็อ่าเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หรือจะผ่อน ห้า ปีก็ได้นะครับผม สามพัน ต้นๆอ่าผ่อนถูกมากครับผมรถปี สองพันสิบหก นะสวยๆเลยคันนี้อ่าดู เอกสารครบนะครับผมรถปี สองพันสิบหก เอกสารครบ book service ครบกุญแจสองดอกเครื่องด้านซ้ายสวยๆเลยนะอ่าสวยๆนะนิดนิดหน่อยลูกค้าคนไหนไม่ซีเรียสจัดได้เลยนะครับไฟลง fairing ถือว่าสวยนะครับไฟลง fairing สวยนะครับผมถังสวยๆเบาะสวยๆนะครับ อ่าท้ายเดิมถังสวยๆนะครับเนี่ย ตำนงตำหนิผมว่าแทบจะไม่มีนะผมว่านะเจ้าของคนเดิมนี่รักษาดีมากนะครับผมสวยๆเลยนะนี่ดูกุญแจสองดอก นี่ยังใหม่อยู่เลยครับกุญแจน่าจะยังไม่ได้ใช้นะอันนี้นะนี่กุญแจสองดอกกระจกสวยนะ นี่ อ่า สำหรับลูกค้านะครับผมอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับเอกสารในการจัดไฟแนนซ์มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับผมเดือนล่าสุดเดือนเดียวนะประวัติดีออกได้เลยเงินเดือน หมื่นสองพัน ขึ้นไปนี้ ไม่ต้องกลัวผ่านแน่นอนนะ หมื่นสองพัน ขึ้นไปผ่านแน่นอนผมดันผ่านแน่นอนนะครับผมขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์นะครับผมมา คันนี้นะครับผมดาว เก้าพัน บาทนะครับคันนี้ดาว เก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนสบายสบายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสี่ปีหรือห้าปีแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับผมนะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมผมมีจัดไฟแนนซ์ให้นะครับผมจัดไฟแนนซ์ฟรีฟรีค่าขนส่ง ฟรีครับฟรีทุกอย่างนะฟรีค่าขนส่งฟรี จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าประกันรถหาย ฟรี service รถโอ้โห ทุกอย่างนะมีแค่เงินดาวน์เฉยๆครับผมเตรียมเงินมาแค่ เก้าพัน บาทจบได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะ ซื้อดาวน์นะครับผมซื้อผ่อนนะสำหรับเงินสดนะครับผมเงินสดคันนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับผมหรือ จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองครับผม แสนต้นต้นได้หกห้าศูนย์ไปขับรถปี สองพันสิบหก สวยๆเลยนะอันนี้โครงแดงด้วยนะครับผม Limited Edition นะครับอ่ารถปีสุดท้ายนะของโครงแดงนะผมว่านะคันนี้นะปี สองพันสิบหก นะ อ่าคันนี้เป็นตัวอ่า ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ นะครับผม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมหรืออยากจะได้ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ก็มีโครงแดงก็มีเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับนี่เหลืออยู่คันหนึ่งเหมือนกันครับผมคันนี้ยังว่างอยู่นะครับนี่คันนี้ยังว่างอยู่ครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์โครงแดงเหมือนกันฟรีดาวน์เหมือนกันหรือจะเป็นสีเทาก็ได้นะครับผมมีเยอะครับผมเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับผมอยากจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับร้านอยู่สมุทรสาครนะครับผมมหาชัยพระรามสองนะหรืออยากเข้ามาดูมาดูรถตัวจริงนะครับร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระรามสองสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเข้ามาดูได้นะครับผมหรืออยากจะมาทดลองขับได้นะครับมาดูรถตัวจริงได้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมปี สองพันสิบหก อ่าไมล์ก็ไม่เยอะนะครับผมไมล์แค่ สองหมื่น ต้นๆนะ สองหมื่น ต้นๆนะมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผมสวยๆเลย นี่ นี่ ไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม โอ้โห ซื้อจากทางร้านไม่ต้องกลัวครับผมซื้อจากทางร้านไม่ต้องกลัวผมรับประกันเครื่องระบบไฟสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลถ้ามีปัญหาสวิตให้ฟรีทุกอย่างนะไม่ต้องกลัวนะสวิตให้ฟรีทุกอย่างครับผมรับประกันด้วยซื้อที่ร้านเบสช็อปอุ่นใจแน่นอนครับผมก่อนส่งทุกคันผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคันนะครับผมอ่าทุกคันนะครับแล้วก็เติมน้ำมันให้อีกเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่าง น้ำมันวงน้ำมันเบรกน้ำหล่อเย็นผมเช็คให้ไปถึงลูกค้าก็รถพร้อมใช้งานเลยครับผมนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อุ่นใจแน่นอนครับผมซื้อจากร้านไบค์ในช็อปนะ มา มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับผม เครื่องดีครับ เครื่องดี ผมบอกทุกคลิปนะครับ ผมถ่ายในห้องกระจกนะนี่ผมถ่ายในห้องกระจกเสียงมันอาจจะไม่ตรงนะครับผม หรือที่โล่งๆนะ มันจะไม่เหมือนที่โล่งๆนะ มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ ยอดครับผม เสียงเพราะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่า ช่วงนี้ก็รถเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้เลยครับผมนะ สนใจคันไหนก็ทักเข้ามาหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยครับผม รายละเอียดผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ